มาดาม มาตรวจกระเป๋าให้หน่อยดิน้ำหนักเกินหรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหนไหนแกจะไปไหนนะบอกฉันสิ
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้น
ไปไหนไปไหนฮะจะไปไหนแกจะไปไหน
ไปเกาหลีไงนัดกับเพื่อนไว้จะไปทำปาร์ตี้ต้มยำมันกิน
แล้วแกจะไปกี่วันเนี่ย
ห้าวัน
ห้าวันโอ้โหนี่นางแอดมินนี่นำโชคดูแม่แกสิเนี่ยอีเสื้อขนสัตว์เนี่ยฉันว่าตมเนี่ยเขาจะเอาแกเนี่ยติดแน่เลยเนี่ย
เอาจะไปใส่ถ่ายรูปพ็อปพ็อป
หน้านี้มันไม่ใช่ season หน้าหนาวนั้นแอดมินอันนี้แกเอาออกเลยถ้าเกิดตมเปิดกระเป๋านะเขาสงสัยใครนะเขาเปิดกระเป๋าเอาออกเลยนะอันนี้คือติดตมแน่เลยนี่เอาไว้ไปใส่ช่วงหน้าหนาวช่วง
จะได้ว่ะ
snow ไปตอนนี้มันไม่ใช่อีรองเท้าบูทนี่แกเอาไปทำอะไรเนี่ย
เอาจะไปใส่เดินช้อปปิ้ง
อีรองเท้าบูทตัดหญ้านี่เอาออกไปเลยเสื้อผ้าแกนี่มันเยอะเกินห้าวันนะฉันว่านะมันจะติดตมได้อีเสื้อผ้าแกเนี่ยโอ้โหฉัน
จะเอาไปพัดใส่ไม่รู้จะใส่ตัวไหน
ตายตายแล้วฉันเริ่มสงสัยแกแล้วเดี๋ยวโอ้โหนี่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 แกเอาไปแกจะใช้เป็นเดือนแล้วยังไงเนี่ยถ้าเกิดเขาสงสัยนะเขาจะคิดว่าแกเนี่ยจะไปอยู่เป็นเดือนนะอีไซส์ใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้นะมันน่าสงสัยมากอีนางแอดมินแล้วอีกยาพวกนี้แกจะไปอยู่เป็นเดือนแล้วยังไงเนี่ยมันเยอะเลยขนาดนั้นไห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 นมาเปิดกระเป๋าแกดูซิฉันเริ่มสงสัยแกแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะไปกี่วันวะเนี่ยโอ้แม่เจ้า ตายค่ะแล้วนางแอดมิน
อันนี้น้ำพริกกะปินะจะไปทำกับน้ำพริกกะปิกินกัน
นี่ ตายตายตายนี่ใครใครใคร
หน่อไม้ด้วยหน่อไม้
ใครใครใครแกเอาไปขนาดนี้ฮะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ตายแล้วแอดมินนี่แกรู้ไหมเนี่ยมันติดศุลกากรนะเกาหลีเป็นประเทศที่ห้ามเอาของพืชพันธุ์ธัญพืชเนี่ยเข้าไปนะกฎหมายบ้านเขาคือห้ามเลยเขาป้องกันแมลงอาจจะไปแพร่บ้านเขาแต่ถ้าเกิดว่าใครโชคดีก็ไม่โดนแต่ถ้าเกิดว่าแกมันดวงซวยขึ้นมาเนี่ยแกโดนปรับครึ่งแสนบาทไทยเลยนะเนี่ยเขาปรับกันเป็นล้านสองล้านสามล้านวอนเลยนะเป็นแสนบาทนะนางแอดมินนี่แก
อุ้ยหอมหอมขนาดเนี้ยเขาไม่จับหรอก
ได้ไม่ได้แอดมินมะม่วงอีกตะไคร้ข่าอีกตายตายแล้วอันนี้อีกไม่ได้เลยนะเขาจะคิดว่าแกไปอยู่เป็นเดือนแล้วเนี่ยตายแล้วแล้วแกจะไปตอบตมยังไงเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะนี่ดูดูดูแต่ละอย่างแกเนี่ยโอ้ยฉันปวดหัวกับแกมากเลยแล้วอีกอะไรนะปลากระป๋อง
เอาไปต้มยำ
แกไปอยู่ห้าวันแล้วแบบนี้คือตมคงคิดว่าแกคงไม่อยู่ห้าวันแน่ขนาดนี้เนี่ยไม่ว่าแกจะไปเที่ยวหรือแกจะไปหาเพื่อนหรือใดๆหรือใครฝากแกนะไม่ได้ไม่ได้มันไม่ผ่านแน่นอนเลยแกจัดกระเป๋าใหม่เลยนะเดี๋ยวฉันจะมาตรวจใหม่นะแบบนี้ไม่ผ่านโอ๊ยปวดหัวปวดหัว
ห้าวัน ทำไงวะ นัดเพื่อนไว้ด้วยสิ
เอาเอาออกให้หมดเลยเอาออกให้หมดเลยนี่แกจัดใหม่นะเดี๋ยวฉันจะมาตรวจแกใหม่อีกรอบนึง
ไปทำยังไงอะ รับปากเขาไว้แล้วว่าว่าจะเอาไปให้เขาอะ
โอ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้แกมีเงินค่าปรับไหมล่ะปรับเป็นแสนบาทเลยนะโอ้โหขนาดนี้ตายตายตายแล้วฉันปวดหัวฉันไม่ไหวกับแกแล้วจัดใหม่
เออเออเออเดี๋ยวจัดใหม่ออกมาดูให้นะ
แล้ว ฉันจะมาตรวจอีกรอบนึงแล้วกันนะโอ๊ยปวดหัวปวดหัวไม่ไหวแล้ว